มาดูเอ็ดฝึกพากย์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะพากย์เป็นเคียวโกะกับอาเคมิซัง ส่วนคุณพากย์เป็นอิโต้ซังให้หน่อยนะคะ
เลยเลยครับ เคียวโกจัง เคียวโกจัง อ๋อเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเหรอ โอ้โห เละเชียว เคียวโกจัง เออไหนว่าจะเลิกเป็นนักเลงแล้วไง
เลิกแล้ว เลิกตั้งนานแล้ว
นี่ทำอะไรนะเคียวโกะซัง
เออ
จะอ่านพวกมันให้หมอบได้หรือยังอะ
อืม
อิโต้ซัง
เอ๊ะ
ไปที่อื่นก่อนได้มา
เป็นอะไรไปนะอาเคมิซัง
เจ้าเอ้ย
เออ
เฮ้ย
น่าสิ
ทำไมเธอถึงปากได้แบบนี้กันเล่า
โหดเชียว
เนาะ
เออแต่ว่านะเคียวโกะจังบุหรี่นั่นน่ะ
อ๋อ นี่มัน
หืม
ช็อกโกแลต
อะไร
อ๋อช็อกโกแลตนั่นเองน่ะ
เครื่องประดับเฉยๆอ่ะ
อืมเครื่องประดับกับแค่นั้นอ่ะใช่ไหมะ
สาวๆพวกนี้เป็นสมาชิกชมรมการแสดงของเรา
นะ
แล้วก็กำลังซ้อมการแสดงกันอยู่นะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะทุกคน
เข้าใจผิดหมดเลยอะนะแต่ว่าแสดงเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ละครดังที่ชื่อว่าสิงสาวนักสืบนะ
อืม แต่ว่านะคิวโกะจังนะไม่เหมาะกับเป็นสาวเกเรหรอกนะรู้มาเหมาะกับเป็นแม่มดมากกว่าตั้งเยอะ
เธอคิดอย่างนั้นเองเหรอถ้างั้นก็ได้เลยทุกค
อืม อ่า
นมาแสดงเรื่องอื่นกันเถอะนะ
เออ
พรุ่งนี้ไปเนี่ยเราจะซ้อมเรื่องแม่มดน้อยเคียวโกะจัง
ดีดีดี เออแม่มดน้อยเคียวโกะจัง ไหนไล่มนต์ใส่ฉันหน่อยสิ
ออมแล้วก็เกย อิโต้ซังจงตกหลุมรักเคียวโกะนะ
อืมต่อให้ไม่ต้องไล่มนต์ก็ตกหลุมรักแล้วเออ